Hello.
เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับช่องโอตะแม่นะครับ โอตะต่างจังหวัดที่จะคอยสนับสนุนน้องๆอยู่ไกลๆนั่นเองนะครับแม่ไม่ได้พูดคำนี้มาตั้งนาน คิดถึงจังเลย และสำหรับวันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้โอตะแมนก็จะมาสอนวิธีการใช้บัตรจับมือในรูปแบบของ E-Ticket นะฮะ อย่างที่เราทราบคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องบัตรจับมือของ BNK48 นะฮะ ถ้าเกิดย้อนไปในซิงเกิลที่ 4 อย่าง Kimiwa Melody เนี่ยที่ตอนนั้นนะครับก็มียอดพรีออเดอร์ถึง 340,000 แผ่นนะฮะ และต่อด้วยซิงเกิลที่ 5 อย่าง BNK Festival ที่เป็นซิงเกิลเลือกตั้งนะครับก็พบว่ามีการจำกัดการพรีออเดอร์ที่ 300,000 แผ่นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็พอที่จะทำให้เราอนุมานคร่าวๆได้ว่านะครับณตอนนี้เนี่ย BNK48 สามารถรับมือกับบัตรจับมือได้ที่จำนวน 300,000 แผ่นนะฮะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้นะครับก็อาจจะเกิดปัญหา member รับไม่ไหวนะฮะบัตรเหลือบัตรล้นนะครับจนต้องตัดบัตรกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมีการระบาดของบัตรจับมือปลอมนะฮะว่ากันว่าในตอนนั้นนะครับบัตรจับมือของซิงเกิลคิมิวะเมโลดี้เนี่ยมีการระบาดของบัตรจับมือปลอมกว่า 80% ในตลาดเลยทีเดียวนะครับแถมเป็นการปลอมที่มีลายน้ำบนบัตรเรียบร้อยนะครับมีการผิดพลาดแค่เรื่องของตัวอักษรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแล้วก็ดูออกได้ยากมากนะฮะและในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในงาน BNK48 We Talk to You นะฮะงานแถลงข่าวเกี่ยวกับ plan ในอนาคตของ BNK48 นะครับก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมานะครับมีการประกาศว่านะครับซิงเกิลที่ 6 ซิงเกิลเลือกตั้งอย่าง Beginner เนี่ยจะเริ่มมีการใช้บัตรจับมือในรูปแบบของ E-Ticket นะฮะก็คือจะไม่มีบัตรจับมือแบบเป็นแผ่นๆแบบที่เคยผ่านมาแล้วนะฮะแต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของบัตรอิเล็กทรอนิกส์ในแอป BNK48 แทนนะครับส่วนหน้าตาของเจ้า E-Ticket จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นเป็นยังไงเนี่ยลองไปรับชมได้เลยครับอันดับแรกนะครับก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ BNK48 นะฮะหลังจากนั้นเข้าไปที่ปุ่มโปรไฟล์นะครับตรงล่างขวาของจอมือถือเรานะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีคำว่า My Tickets ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวขอเช็ดน้ำลายบนไมค์แป๊บหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นปุ่มนี้นะครับให้ลองอัปเดตแอปพลิเคชันเป็นเวอร์ชันล่าสุดดูนะครับสำหรับการเข้าครั้งแรกนะครับก็จะปรากฏข้อความนะฮะ creating your ticket wallet นะฮะก็คือเป็นการสร้าง wallet ของเราขึ้นมาใหม่นะครับโดยจะให้เราทำการสร้างรหัสผ่านขึ้นมาสำหรับการทำธุรกรรมครั้งต่อๆไปนะครับเมื่อกรอกเสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะและเราก็จะได้ QR code แล้วก็ wallet code ของเรามานะครับผ่านจุดนี้ไปเราก็จะมาถึงหน้าต่างนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีฝั่งซ้ายมือนะครับ ticket นะครับบัตรหรือว่าตั๋วของเรานะครับซึ่งปัจจุบันยังไม่มีมันก็จะขึ้นว่างเอาไว้นะฮะฝั่งขวานะครับก็จะเป็น history นะฮะหรือว่าประวัติของเรานะครับประวัติของบัตรที่เรามีการเข้าออกของแอปนะฮะและด้านล่างก็จะเป็น add ticket นะครับหรือว่าการเพิ่มบัตรเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู 3 ส่วนนี้ก่อนนะครับเมื่อเราอยากทำการเพิ่มบัตรจับมือที่เราสั่งมาลงบนแอปนะครับให้กดไปที่ add ticket นะฮะก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับสิ่งที่เราต้องกรอกลงไปนะครับก็จะมี order number นะครับหรือว่ารหัสคำสั่งซื้อใน Shopee นะครับแล้วก็ username นะฮะที่เป็นตัว username ของเราที่เราใช้สั่งซื้อใน Shopee นะครับกรอกเสร็จลงไปให้เรียบร้อยนะฮะเมื่อกรอกเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับถ้าอยากจะเพิ่มบัตรอีกก็กดที่ add more ticket นะครับด้านล่างก็กดทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับคำถามต่อมาใช้บัตรอย่างไร นะครับสมมติว่าเรากรอกจำนวนบัตรที่เราต้องการจนครบแล้วนะครับก็ให้กลับมาหน้านี้นะฮะให้กดลงไปบนรูปบัตรนี้เลยนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างนะครับก็จะมี 3 ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็น choose member หรือว่าเลือก member ที่เราต้องการจะจับมือนะครับส่วนที่2นะครับเลือกรอบนะครับว่าจะเป็นรอบธรรมดาหรือว่ารอบพิเศษนะครับแล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นการ show ticket หรือว่าแสดงบัตรนะครับตรงนี้เราจะเลือกรอบก่อนหรือว่าเลือก member ก่อนก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับสมมติว่าผมเลือก member ก่อนนะครับก็กดที่ choose member นะครับก็จะปรากฏหน้าต่างของชื่อ member ขึ้นมานะครับก็ให้เราเลือก member ที่เราอยากจะไปจับมือด้วยนะครับอาจจะเป็นตาหวานก็ได้นะครับตาหวานก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นตาหวานก็ได้นะครับ
ใครไปได้ไปเจอเขานะ ไปเจอเขานะ ไปเจอเขานะ อีอี
เมื่อทำการเลือก member แล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ทำการเลือกรอบนะครับว่าเราจะเข้าไปจับมือรอบธรรมดาหรือว่ารอบพิเศษนะครับเมื่อเราเลือกรอบที่เราต้องการได้แล้วนะครับเมื่อเราจะใช้บัตรนะฮะก็ให้กดที่ show ticket นะครับมันก็จะขึ้น QR code แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีการนับถอยหลัง 24 ชั่วโมงนะครับก่อนที่เวลาบัตรจะหมดอายุลงนั่นเองนะครับการใช้บัตรที่หน้างานนะครับเดี๋ยวก็คงมีเครื่องสแกน QR code ของเรานะฮะที่หน้างานหรืออาจจะเป็นที่หน้าเลนก็ได้นะครับคำถามต่อมานะครับถ้าเกิดว่าเรากดเลือก member ไปแล้วกดใช้ไปแล้วแบบนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนใจได้ไหมว่าจะเปลี่ยน member แล้วก็ไปจับมืออีกคนนึงอะไรเงี้ยครับโอตาแมนก็เลยลองทำดูครับแบบว่าลองเปลี่ยนจากตาหวานเป็นไม้นะครับทั้งๆที่เรากดใช้บัตรไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะครับปรากฏว่าก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะเมื่อกด show ticket นะครับก็จะเป็นรูปของไม้พร้อมกับ QR code ของเราอันใหม่นะฮะแล้วก็จะเริ่มนับถอยหลังเวลาด้านล่างใหม่นะครับจากสิ่งที่เห็นนะครับก็อาจจะคิดตามได้ว่านะครับตราบใดที่ยังไม่มีการสแกนการใช้ที่หน้างานจริงๆเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยน member เลือกไปเลือกมาแบบนี้ได้อยู่นะฮะคำถามต่อมานะครับแล้วการถ่ายโอนบัตรจับมือแบบ e-ticket เนี่ยสามารถทำได้อย่างไร อย่างกรณีที่เราอยากจะให้บัตรจับมือกับคนอื่นนะครับหรือว่าคนอื่นอาจจะอยากให้บัตรเรานะครับหรือว่ารวมไปถึงการซื้อขายบัตรจับมือผ่าน e-ticket เนี่ยทำได้อย่างไรนะครับให้กลับมาที่หน้านี้ของแอปพลิเคชันนะฮะตรงบนมุมขวานะครับจะสังเกตคำว่า transfer อยู่นะฮะเมื่อกดเข้าไปนะครับก็จะพบช่องทางในการเชื่อมต่อ wallet ระหว่างกันนะครับอาจจะเป็นการสแกน QR code นะครับหรืออาจจะเป็นการเชื่อมต่อกันผ่าน wallet code นะฮะสำหรับการทำธุรกรรมการถ่ายโอนโค้ดจับมือระหว่างกันนะครับณวันที่โอตาแมนกำลังทำคลิปนี้อยู่นะครับคาดว่าระบบยังไม่ได้เปิดนะฮะเพราะว่าโอตาแมนทดลองทั้งสแกน QR code แล้วก็ใส่ wallet code เข้าไปนะครับปรากฏว่าก็ขึ้น error อยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการสอนการใช้บัตร E-Ticket คร่าวๆนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการปรับเปลี่ยนมาใช้บัตรจับมือแบบ E-Ticket แบบนี้บ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับแล้วก็งานจับมือที่จะถึงนี้ตั้งใจจะไปจับมือใครกันบ้างนะฮะก็ลองเล่าให้ฟังกันได้นะครับแต่ถ้าไม่ลองแวะไปหาเลนตาหวานบ้างแล้วก็
ไปไหนอะเมื่อกี้ยังเจออยู่เลยอะทำไมอะ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลยนะทำไมอะ เป็นสิ
สำหรับวันนี้โอตะแมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ